สวนผักในแคนาดาครับ เฉพาะหน้าร้อน ระยะสั้นๆ แค่ 2 เดือน 3 เดือน ปลูกไว้พอได้กินครับ ก็มีเยอะอยู่ ปลูกไว้หลายอย่าง มีมะเขือกำลังเป็นดอก กำลังออกมา แล้วก็ มีบวบกำลังออกลูกเต็มเลยครับ ของมาจากบ้านเรา กำลังขึ้นร้านเต็มเลย และนี่ก็คือมะระขี้นกบ้านเรา นี่ก็แตงกวากำลังออกลูก กำลังขึ้นสวยเลยครับ ส่วนนี้เป็นถั่วฝักยาวบ้านเรา กำลังออกเม็ด ออกฝักเต็มนะครับ พอได้เก็บกินครับ หาซื้อเขาที่ช็อป ประเทศนี้ไม่ค่อยมีครับ ต้องไปซื้อในช็อปของเอเชีย แต่แพงครับ ส่วนนี้ก็เป็นแมงลัก ปลูกไว้ข้างบ้าน พอได้กินครับ ส่วนนี้เป็นหอม เป็นหอมบ้านเรา เอามาปลูก เนื้อที่ไม่ค่อยเยอะ เลยปลูกแซมไว้กับต้นพริก พริกกำลังออกดอกออกเม็ดครับ นี่ก็พริกกำลังเป็นเม็ด ตะไคร้ ปลูกไว้ในกระถางด้วย ปีนี้มะเขือสวยมากๆ ครับ ชอบ เอาไว้เวลาว่างๆ หลังเลิกงาน หรือว่าวันหยุด ใช้ชีวิตอยู่กับสวนผัก มีความสุขมากๆ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ทุกคน